5 ดาวดับสำหรับคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังทางการเมือง ในตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา 1. นางสาวแพทองธารชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี นายกหญิงคนที่สองของประเทศไทย แพทองธารชินวัตร แม้ช่วงแรกจะได้รับคะแนนนิยมจากนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท แต่ก็หนีไม่พ้นวิบากกรรม จากคลิปเสียงการสนทนากับฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา โดยมีเนื้อหาการสนทนายอมรับทุกข้อเสนอของฝั่งกัมพูชา แถมยังมีการพูดว่าแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นฝั่งตรงข้ามกันกับตน จนทำให้เสียงคะแนนจากกลุ่มอนุรักษ์นิยม ในช่วงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครั้งแรกทำให้เกิดเสียงวิจารณ์จากประชาชน จนทำให้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 6-3 ให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อีกทั้งนางสาวแพทองธารยังได้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยไม่เหมือนเดิมจนถึงปัจจุบัน แต่ก็ต้องมารอลุ้นว่าเลือดใหม่ของพรรคเพื่อไทยที่ไม่มีคำว่าชินวัตรเป็นหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายก จะสามารถเรียกคะแนนนิยมกลับมาได้หรือไม่ 2. นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน แม้ใกล้เข้าสู่สนามเลือกตั้งเข้ามาทุกทีพรรคประชาชนเป็นพรรคที่น่าจับตา เรียกได้ว่าเป็นพรรคที่เต็งสำหรับการเลือกตั้งที่จะถึงในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ ส่วนเรื่องกระแส fever นั้นเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียว แต่ว่าหลายคนที่ไม่ได้ตามการเมืองต้องยอมรับว่า รู้จักแค่คำว่าพรรคประชาชน ไม่ค่อยรู้จักหัวหน้าเท้ง เท่ากับอดีตแกนนำอย่างนายธนาธรหรือนายพิธา คงเป็นเรื่องของบุคลิก จังหวะเวลาและยุทธศาสตร์ของพรรคด้วย ซึ่งบางคนจะรู้จักลูกพรรคซะมากกว่า อาทิไอซ์รักชนก รังสิมันต์โรม ส่วนกระแสของพรรคประชาชนยัง fever อยู่หรือไม่ คงต้องจับตาการเลือกตั้ง 69 ที่จะถึงนี้ 3. นายวราวุธศิลปอาชา อดีตหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา นามสกุลดังย่านจังหวัดสุพรรณบุรี ศิลปอาชา ที่เรียกได้ว่าคนสุพรรณรักและเคารพเหมือนคนในครอบครัว แต่ด้วยการเมืองสามขั้วที่มีการแข่งขันดุเดือดของพรรคใหญ่ทำให้ท็อปวราวุธต้องขนอดีตสสถึง 12 คน ย้ายซบภูมิใจไทยทำให้ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนอย่างหนาหูในคำว่า อุดมการณ์ก็มีอยู่อย่างเดียว คืออยากร่วมเป็นรัฐบาล จากตอนแรกได้รับคำชมจากประชาชน เพราะพูดภาษาอังกฤษประณามกัมพูชาในครั้งแรกที่เกิดการปะทะกันชายแดนไทยกัมพูชา 4. นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ในช่วงรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรได้เป็นถึงตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน แต่ในรัฐบาลของอนุทินก็ไม่ได้มีรายชื่อของนายพีรพันธ์อยู่ในคณะรัฐมนตรี และพรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่ได้มีบทบาทมากนักในการเมืองช่วงนี้ มิหนำซ้ำนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ขนทัพสมาชิกรวมไทยสร้างชาติบางส่วน ย้ายพรรคสมัครซบภูมิใจไทย คงต้องรอดูว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีจุดยืนอย่างไร หรือจะมีสสภายในพรรคย้ายซบพรรคอื่นอีกหรือไม่ในอนาคต 5. นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน ถึงแม้จะไม่ใช่นักการเมือง แต่จตุพรก็มีชื่อเสียงจากการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเมืองไม่ใช่น้อย ในยุคปัจจุบันยังมีการชุมนุมกันอยู่ด้วย ในปี 65 ที่เรียกได้ว่ามีการชุมนุมของกลุ่มรวมพลังแผ่นดิน ที่เรียกได้ว่ามากกว่า 20,000 คน เพื่อขับไล่นางสาวแพทองธาร อดีตนายกรัฐมนตรี ปมคลิปเสียงสนทนากับฮุนเซน เมื่อกลางเดือนมิถุนายน 2565 กลายเป็นเนื้อหาหลักในการปราศัยในครั้งนี้ และถูกโยงไปสู่ประเด็นอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับอธิปไตยของชาติ รวมไปถึงการขับไล่ตระกูลชินวัตร แต่ก็เห็นได้ชัดว่าการปลุกกระแสของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้น ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนในช่วงตอนปี 2407 หรือปีอื่น ๆ ที่ผ่านมา เป็นเรื่องยากที่จะเหมือนในอดีต และกระแสในครั้งนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน หรือไม่เยอะเท่าที่ควร